วันนี้เรากินตำส้ม ปลาร้า ปูปลาร้า ข้าวเหนียว แล้วก็ตับทอด แล้วก็ไส้ทอด แล้วก็ หมูทอด แล้วก็ตำส้มไทย อร่อย อ่ะ เนี่ย อ่ะ อร่อยไหม อืม
อืม
อันนี้
อร่อย
อันนี้ อร่อย แล้วก็มีขนมหวาน <laughs> ดูขนมหวานเขาเนี่ย หวานเย็น แต่น้ำแข็งละลายหมดแล้ว แก้เผ็ด ตรงนี้
พูดกันดู
ปลาร้า แซ่บหลาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นี่นี่ตำส้ม ข้าวเหนียว ตบด้วยของหวาน